เสร็จแล้วก็เก็บวัสดุตกแต่งของปลาไว้ล้างเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตู้ปลาเหมือนเดิมนะครับ ล้างมือหน่อย หยุด หันหน้ามา แห่ยิ้มแล้วก็ต่อไป เร็วเฮ้ยเดี๋ยวเมียมันเต็ม แล้วหินพวกนี้ล่ะจะทำยังไง
เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆทำกันนะคะ แล้วก็นำตู้ปลามาวางไว้กับที่เดิม
โอ๊ยทำไมไม่เอาน้ำมาก่อน
แล้วก็ต้องไปหากะละมังค่ะ แม่พาทำอย่างนี้ที่ดีนะ แต่ใจร้อนเหรอแม่ แม่บอก
สามสามตอนแล้วนะ <laughs>
เราต้องใช้น้ำค้างนะคะ
น้ำค้างบ้านน้ำมีเหรอน้ำเนี่ยนะนะไอ้น้ำเดี๋ยวนะแทงน้ำสแตนอะไรนี่แหละมันหายไปมันเป็นตัวอักษรที่หายไป ไปเร็ว
ออกสิ
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด